ครับสวัสดีครับวันนี้เรานำอาหารปรุงสุกนะครับจากคุณหมอพรทิพย์นะครับมามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โกดังสเตเดียมนะครับด้านหลังผม
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนข้าวกล่อง สนับสนุนกาแฟ Flash Coffee ของเยอรมันนะคะ แฟนคลับที่ส่งน้ำพริกมาจากนครศรีธรรมราชสำคัญที่สุดขอให้ทุกคนรีบฉีดวัคซีนค่ะ ขอให้เชื่อมั่นว่ายังไงมันก็จะดีกว่าที่เราไม่รับอะไรเลย ทุกชนิดใช้ได้หมดนะคะ ทุกคนมาช่วยกันจะได้ลดความรุนแรง ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณจันค่ะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์นะต้องขอขอบคุณอาจารย์พรทิพย์นะครับที่นำอาหารและก็กาแฟน้ำพริกมาร่วม บริจาคให้คนที่ทำงานนะครับวันนี้ทางจุดแคมป์คลองเตยเนี่ยเราก็จะมีพันธมิตรมาช่วยร่วมด้วยนะครับมีโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์มีทางมสวแล้วก็มีทางวชิระนะครับแล้วก็มีทางเขตมาช่วยจัดดูแลประชาชนที่จะมาฉีดวัคซีนวันนี้ก็คาดหวังว่าประชาชนจะมารับบริการฉีดประมาณสัก สองพัน นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางทีมอาจารย์นะครับที่กรุณาและก็ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่มาบริจาคตรงนี้ให้ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณอาจารย์และทีมทั้งหมดด้วยนะคะ
ครับ
นอกจากประชาชนแล้วเนี่ยคือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเหนื่อยมาก เพราะว่ามันทำงานทั้งเช้ายันมืดเลยประมาณนี้ แล้วเผอิญได้ทราบว่าเขาอยากได้เบรก คือเราก็ห่วงอยู่ว่าตอนเบรกเป็นยังไง แต่ว่า มันไม่รู้จะจัดยังไง ก็มาเจอผู้ใจบุญ ก็เจ้าของ Flash Coffee อะค่ะ เขาก็พร้อมจะจัดให้นะคะ อร่อยนะ แล้วแต่มันแบกมายากนิดนึง แล้วก็ เอส แอนด์ พี ก็ถึงกับช่วยสนับสนุนนะคะ ซึ่งเราก็จัดมาให้ พร้อมกับมีข้าวด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือน่ารักที่สุดคือ มีคนที่เป็นแฟนคลับเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่นครศรีธรรมราชหาดทรายแก้วผู้ใหญ่เยิ้ม ก็เลยส่งน้ำพริกมาให้ ทานกับข้าวพอดีเลยผู้ใหญ่นะคะ ไม่มีอะไรค่ะ คือเราอยากช่วยอะไรถ้าช่วยได้นะคะแต่เผอิญ ไปฉีดยาก็ไม่เป็นแล้ว เอาเอาเป็นว่าเป็นฝ่ายสนับสนุนให้กำลังใจแล้วกัน ก็ขอบพระคุณทุกคนรวมทั้ง คุณตุ้ยที่เป็นฝ่ายจัดหาคุณเป้เป็นคนขับรถมาให้ทุกๆอย่างเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ผ่านวิกฤตนี้ไปโดยเร็ว อะไรเป็นปัญหาช่างหัวมัน เราพยายามช่วยกันให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะในนามของสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณหมอพรทิพย์แล้วก็ทีมงานของคุณหมอนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวัน อาหารเบรกหรือว่า น้ำพริกอันที่แสนอร่อยนะคะ หนูต้องขอ present ด้วยอะค่ะ เพราะว่ามาไกลมากมาจากใต้เลยนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณด้วยเป็นกำลังใจนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้นะครับที่ได้มีการนำอาหารปรุงสุกนะครับ มามอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับเราจะไปที่ไหนกันต่อนะครับในคลิปต่อไปก็ติดตามมาได้นะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ